ค่ะ พูดถึงนะคะท่านผู้ชมวันนี้หลายคนมองว่าจุดหนึ่งที่จะเห็นปรากฏการณ์แน่นอนก็คือว่าเยาวราชน่าจะคึกคักมากขึ้น จริงๆตั้งแต่ปล่อย teaser แล้วนะคะ วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปค่ะ บอกว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็ยังไม่คึกคักเพราะว่าร้อน แต่คนพื้นที่บอกโอ้ยเริ่มเริ่มมาละสองสามวันเนี่ยคึกคักมากขึ้น เพราะ ปล่อย teaser ออกมาไงคะ
อืม
ก็เริ่มมีคนมาถ่ายรูปเช็คอินโดยเฉพาะจุดที่น้องลิซ่าไปยืนเต้นถ่าย เอ็ม วี เนี่ยค่ะ อย่างเจ้าของร้านเกาลัดเทียนซานคุณสถิตพลอมรสิริวัฒน์บอกสองวันนี้คึกคักขึ้น แต่คนเขาจะมาช่วงที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเพราะมันร้อน
อืม
ชัดเจนมากสองวันที่ผ่านมานักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพมากกว่าปกติ เอาเป็นว่าเกาลัดที่ร้านเนี่ยนะ พนักงานคั่วกันทั้งวันคั่วกันจนเมื่อยแทบไม่ได้พักเลยค่ะ แล้วก็บอกน้องลิซ่าเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ที่แท้จริง เพราะก่อนหน้านี้ตลาดเยาวราชมันถูกดึงดูดด้วยตลาดบรรทัดทอง
ใช่ถูกแย่ง
คือบรรทัดทองเขาทำใหม่ไง แล้วก็ร้านอาหารเยอะแยะมากโดยเฉพาะพวกสตรีทฟู้ดตอนกลางคืน
ใช่ ครับ
บอกเยาวราชเงียบเหงาลงไปชัดเจนมาก สามสี่ เดือนที่ผ่านมา พอน้องลิซ่ามาปุ๊บ คนกลับมาเยาวราชต้องขอบคุณน้องลิซ่าจริงๆ แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าทีมงานเนี่ยปิดข่าวเก่งมาก ขนาดลูกค้าเออลูกน้องที่ร้านเนี่ยนอนที่ร้านยังไม่รู้เลยลิซ่ามาถ่าย เอ็ม วี
ใครทราบเลยครับ คนเงียบสนิทมากเลย ไม่มีใครทราบว่าลิซ่าจะมาเลย สองวันนี้คึกคักขึ้นครับ แต่ว่าคนจะมาค่อนข้างดึกหน่อย แล้วก็ออกหาจังหาจังหวะออกไปถ่ายรูปกัน แต่ว่าก็ยังไม่เยอะเท่าเท่าเมื่อก่อนเยาวราชนี่เยอะมากนะครับ มีกระแสลิซ่ามาเนี่ย ผมว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คนน่าจะเข้ามาเยอะมากครับผม ช่วยให้เยาวราชกลับมาเหมือนเดิมได้ครับผม
ส่วนเจ้าของร้านทองโซเซ้งเฮงหนึ่งในร้านทองที่ปรากฏใน เอ็ม วี เพลงของน้องลิซ่านะคะ ปรากฏชัดมากเลยนะ วันนี้คุณธนาวุฒิเกียรติเชิดแสงสุขบอกโอ้โหตื่นเต้นดีใจมาก เพื่อนเอ่ยคนรู้จักเอ่ยทั้งโทรทั้งไลน์มาหาตั้งแต่เช้า แล้วก็บอกว่าแน่นอนคนเยาวราชอ่ะพูดเลยว่าการที่ลิซ่ามาถ่าย เอ็ม วี ที่เยาวราชกระตุ้นการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี
อ๋อไม่ไม่ทราบแต่ว่าเห็นเห็นว่าแบบมีการถ่าย เอ็ม วี แต่ว่าตอนแรกก็ไม่ไม่รู้ว่าแบบเป็นของลิซ่า
แล้วมีเพื่อนหรือคนพูดถึงไหมว่าเห็นร้านด้วย
อ่าใช่ใช่เต็มเลยก็ตั้งแต่เช้าตื่นเช้าเลยวันนี้เพราะว่าน้องเขาแบบแบบเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยทักมาเต็มตั้งแต่เช้าเลยครับ
แต่ว่าตัวไฟตัวอะไรร้านเราก็เปิดอยู่แล้ว
ใช่ครับเปิดตลอดอยู่แล้วถ้าตอนกลางคืนนะจะเริ่มเปิดตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งอะครับเย็นเย็นนี้น่าจะเยอะขึ้นแล้วครับ
อืม
ใช่คนน่าจะมาแบบถ่ายรูปมุมเดียวกันกับลิซ่าอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีที่น้องเขาแบบเหมือนทำให้ประเทศไทยมันดูแบบดูดูดูมีอะไรแบบให้คนอยากมาเที่ยวประเทศไทยเยอะ